นี่ครับเอาให้จบ แล้วพี่หยุดแล้วก็หย่อนถูกถูกสวยครับแต่สวยแต่สวยบอกผมว่าผมบอกว่าสวย
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราไปดูน้องไทเกอร์นะครับบอกก่อนว่าที่ไปเนี่ยครับไม่ได้ไปสอน basic obedience หรือคำสั่ง พื้นฐานอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของสามารถสอนน้องหมาพันธุ์นี้ได้เองโดยง่ายอยู่แล้วนะครับ น้องไทเกอร์สามารถสั่งนั่งสั่งหมอบสั่งคอยได้โดยเจ้าของครับ แต่ปัญหาปกติที่เราไม่เข้าใจกันก็คือในเมื่อเราสั่งน้องหมาได้ครับทำไมน้องหมายังชอบงับ เวลาจับหัวก็ชอบต่อต้าน ไม่ยอมให้จับหัวดีๆนะครับ ฝึกได้ขนาดนี้แล้วทำไมน้องหมาไม่ติดสักที คือคำว่าไม่ติดก็คือไม่มีอาการที่คอย standby สนใจเราตลอดเวลานะครับ ถ้าต้องการให้น้องหมาครับสนใจก็คืออาจจะต้องถือขนมหรือของล่อ คือน้องหมาครับเขาจะติดภาพจำภาพแรกที่เราฝึกครับก็คือติดขนมก็คือประมาณนี้นะครับคือเหมือนทุกบ้านแหละเวลาอยากจะทำอะไรให้น้องหมามันทำได้เร็วๆครับเราจะชอบใช้ขนมแรก นั่งไหมลูกหมอบไหมลูก ซึ่งเป็นทุกบ้านครับเห็นมาตลอดครับ แต่คราวนี้วันนี้ที่ผมไปนะครับไปเพื่อปรับ behave ครับ behave คืออะไร behave ก็คืออย่างที่ผมบอกไปหลาย ๆ คลิปครับ behave คือการกระทำที่ดีที่ควรจะเกิดขึ้นเอง โดยที่น้องหมา connect หรือต่อกับเจ้าของสติโฟกัส concentrate หรือความสนใจครับ ควรจะเกิดจากที่ตัวเขาครับ ยอมรับเจ้าของในการมองในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคือน้องหมาจะมีการ standby หรือมีการรอครับว่ากิจกรรมตัวนี้ณเวลานี้เขาจะต้องทำอะไรเพื่อให้เจ้าของพึงพอใจครับ วันนี้เราจะสอนให้เจ้าของนะครับคือคุณแม่นะครับลองเดิน leader walk ดู หลายๆคนบอกว่า leader walk เนี่ยเดินแล้วดูเหมือนจะน้องหมาบางตัวจะเหมือนทรมานมากนะครับเหมือนไม่ร่วมมือต้องบอกก่อนว่าความไม่ร่วมมือของเขาคือ inner ที่เขาคิด กับเจ้าของว่าต่างชั้นกันขนาดไหนครับถ้าน้องหมามันจะมีอยู่3 step นะครับอันนี้จะบอกคร่าวๆเนาะ3แบบที่น้องหมาจะ anti เจ้าของครับ1คือ step แรกคือ step ที่เบาสุดก็คือ ต้านเล็กน้อยแต่สักแป๊บหนึ่งเดินตามชิวๆอันนี้ครับแสดงว่าน้องหมามีสภาวะความเป็นผู้นำหรือ dominant หรือความกล้าค่อนข้างจะน้อยเพราะนั่นคือเขาแค่ลองเป็นพิธีแล้วก็เดินได้อย่างที่2นะครับก็คือการที่น้องหมาครับทำตัวแข็งนั่งตัวแข็งหรือหมอบลงไปเลยหรือนอนหงายตัวนะครับไอ้อย่างนี้แหละครับ step ที่2เนี่ยคือแสดงว่าน้องหมามีความกล้าแค่พอประมาณครึ่งเดียว มีการลองครึ่งเดียวนะครับส่วน step ที่3ครับก็เวลาที่เราจะเริ่มเดินปุ๊บน้องหมาเหมือนมีอาการเจ็บปวดทุรนทุรายครับกระโดดซ้ายทีขวาทีกัด เอาฟันกัดเชือกเอาขาเกี่ยวเชือกนะครับดิ้นดิ้นดิ้นร้องหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าประมาณว่าเริ่มรุนแรงนะครับแสดงว่าให้เรารู้ก่อนนะเขาว่าแสดงว่าจริงๆแล้วตัวเขาครับเป็น dominant สูงมากเพราะฉะนั้นคือเขาไม่ยอมให้ใครมาชี้นำหรือว่ามาต่อต้านเขาง่ายๆครับคราวนี้ครับเราต้องดูเลยครับว่าพอเราเริ่มใส่สายคล้องคอและฝึกเดิน leader walk เนี่ยน้องหมามีอาการอย่างไรครับเพื่อเราได้ตั้งรับในใจว่าอ๋อจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยน้องหมาของเรามีอารมณ์ประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับเราจะลองให้เจ้าของจริงๆเป็นคนทำครับแล้วผมจะตีจังหวะให้ว่าน้องหมาตัวนี้ควรจะหยุดตรงไหนควรจะเบรกตรงไหนควรจะใส่เข้าไปตรงไหนควรจะพอตรงไหนเพื่อให้เจ้าของครับเขาสามารถทำได้เองจริงๆทุกวัน อย่างที่ผมบอกไปครับถ้าสมมุติว่าผมลงมือสอนให้น้องหมาเชื่อแต่ผมแต่เจ้าของไม่รู้เทคนิคอะไรเลยเจ้าของจะไม่สามารถสร้างความผูกพันและความไว้ใจความเคารพความเชื่อใจได้เองครับเราลองดูให้จบคลิปนะครับดูท้ายคลิปน้องหมาจากที่ไม่สนใจเจ้าของเลยครับเวลาผมไปเนี่ยไปนอนไม่ได้สนใจเอกเขนกแบบเหมือนสบายชิวๆเลยพอฝึกไปแล้วครับน้องหมานะครับมีอาการตื่นตัวมีอาการพยายามมองว่าคุณแม่เดินไปไหนมาไหน ไอ้ตรงนี้แหละครับสิ่งที่น้องหมาทำเองเนี่ยแหละครับมันคืออาการที่เขายอมรับแล้วรู้สึกว่าคุณแม่คือจ่าฝูงณตอนนี้แล้ว และสิ่งที่ต่อมาครับแค่ณตอนนี้ไม่พอครับเจ้าของต้องทำตลอดทุกวันเพื่อให้สร้างความมั่นใจและความเคยชินว่า คุณแม่คือจ่าฝูงจริงๆอาการที่มาน้องหมาจะเก่งนะครับผมพูดเสมอว่ามีอยู่2แบบ1สอนให้เขารู้ มันมาครึ่งทางครับ สำคัญจริงๆคือความเคยชินน้องหมารู้และเคยชินยอมรับตามธรรมชาติเมื่อไหร่ตอนนั้นแหละครับน้องหมาจะเก่งเราไปดูน้องไทเกอร์พร้อมกันครับว่าจากน้องหมาที่ฉลาดเจ้าของสามารถสั่งนั่งหมอบคอยได้ทุกอย่าง Basic Obedience คือไม่ต้องไปสอนเลยแต่ละผมไปสอนเรื่อง Behave ครับดูความเปลี่ยนแปลงของน้องไทเกอร์กันครับไปเลย
ถ้าป้อนผมแนะนำว่าให้ยกเก็บยกออกครับ
ก็
อย่าประมาทมันยังไม่ขวบครับ ยังไม่ขวบยังเพิ่งประมาท
อ๋อยังไม่ออกขวบยังจะเห็น
ใช่สิ่งมีชีวิตมันจะพลิกไปเรื่อยๆพี่อันนี้ต้องถามก่อนว่าถ้าสมมติว่าพี่ตอบสนองเขาทุกครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นหมาเอาแต่ใจ ปัญหาแบบ ไม่มีอะไรเลยครับแค่น้องหมามันเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นจ่าฝูงจับหัวไม่ยอมเนี่ยเขาดมผมไหมไม่ดิ้นถือว่าดิ้นระดับหนึ่งเห็นไหมนี่ยึกๆอันนี้คือความกล้าที่เขามี นี่ดิ้นหน่อยนะคราวนี้ผมจะทำที่สองนะผมลองจับกระบอกปากเขาเบาๆมีนะมีไม่ยอมด้วยอันนี้ถือว่าร้ายนะพี่อุ้ยร้ายนะใช้ได้นะมีเสียงนะ เพราะธรรมดามันไม่ควรจะงับสดิ้งขนาดนั้น อุ้ยอันนี้ข่มไม่ได้เหมือนกันนะเริ่มเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่สังเกตตะเกียบครับพอผมก็บอกปากปุ๊บ ใช่มีกัดมีแบบนิดนึงนะนิดนึงนะเอ้ยอันนี้แสดงว่าจริงๆแล้วอะครับถ้าพี่ไปล้ำเส้นมันอะมันเอาได้ดูเหมือนกันนะแต่ว่าแค่นิสัยมันดูสงบสงบเงียบๆไปเฉยนะ ก่อนสตาร์ทนะครับผมขออนุญาตพี่นิดนึงนะครับพี่ลองยืนตรงแถวนี้นะครับตรงนี้นะอันนี้พี่ตั้งดีแล้วนะพี่ดูทรงหูกับแววตานะแล้วก็ดูสงบเสงี่ยมมากขึ้นเวลาเราทำงี้ครับเราต้อง take time ให้เวลาเขานิดนึงเพราะว่าน้องหมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันต้องคิดเหมือนกัน แล้วพี่เห็นหายใจแรงปะนี่คืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกเราจะเริ่มแล้วนะ เวลาก่อนเริ่มพี่ต้องเริ่มให้ได้อย่างนี้นะคือให้น้องหมามันอยู่ซ้ายมือก่อนไม่มีสิทธิ์เลือกว่าอยู่หน้าอยู่หลังอยู่กลางอยู่ขวานะอยู่ตรงนี้แล้วคราวนี้พี่ผมจะเริ่มแล้วนะครับ แล้วเวลาหยุดอ่ะผมอยากหยุดให้พี่หยุดอย่างเงี้ยอยู่ซ้ายมือแล้วลองดูว่า1 นาทีอ่ะไทเกอร์นั่งหรือหมอบไหม ไม่ต้องเรียกเลยลุกเลยเพราะว่าถามว่าทำไมไม่เรียกไม่ให้สัญญาณมันก่อนล่ะเพราะเราต้องการฝึกการ standby ด้วยครับเพราะว่าถ้าพี่เรียกปุ๊บอะกลายเป็นไทเกอร์สนใจอย่างอื่น แล้วมันก็ชินว่าไทเกอร์ฮะว่าไงแม่ แต่สิ่งที่เราต้องการคือไทเกอร์ไม่ต้องไม่สนใจต้องฝึกให้มันรู้สึกว่าอยู่ใกล้แม่เนี่ยต้องสนใจแม่มากที่สุดเธออาจจะมองสิ่งแวดล้อมได้แต่อย่างน้อย 50-60% น่ะเธอต้องสนใจแม่นะว่าแม่จะลุกแม่จะไปแม่จะทำอะไรคราวนี้เวลาเราฝึกได้อย่างนี้ครับน้องหมาเวลาไปข้างนอกเราพูดถึงเคสไปข้างนอกกันนะมันจะสนใจพี่ตลอดเวลาว่าพี่ต้องการอะไรไหมอยากให้มันอยู่เฉยๆไหมหรืออะไรยังไงเพราะว่าถ้าไม่ฝึกอันนี้ครับเวลาเขาสนใจอย่างอื่นปุ๊บเขาอาจจะทะล่าวิ่งไปหา เป๊ะๆเลย โดยที่เราไม่ใช้เสียง ไม่มีการสั่งเพราะน้องหมามันสามารถมี duty ของมันเองครับขึ้นอยู่กับการสอนของเราเนี่ยแอบดูเห็นปะยกหน้าเห็นปะแต่ยกไม่เต็มเปลี่ยนไหมอาการยกหน้าปะยกนิดๆ30 องศาแต่ไม่เต็มแต่ตะกี้ที่เรายืนคุยกันดูที่ผมบอกอ่ะมันมองพี่กันอย่างนี้หน้าไม่มียกอันเนี้ยเวลามันอยากมองมันเริ่มยก
อย่างเชิง
ใช่มันยังรู้อยู่มันอยากรู้ก่อนแต่พี่ต้องสังเกตว่าหูมันรู้ตลอดเวลาตั้งแต่ตะกี้นะหูไม่กระเดกออกมาข้างหน้านะหูรู้ตลอดเวลานี่แหละครับเป็นโอกาสทองที่พี่จะแสดงตัวแล้ว พี่ลองเดินนะครับ คุณแม่พยายามให้เขาอยู่ด้านซ้ายมือแค่นั้นเองง่ายๆแค่นั้นเองครับแม่ไปเลยไปเลย ใช่แม่ถึงกำแพงปุ๊บแม่กลับมาเลยแค่นั้นนะครับ 4-5 เมตร
กลับที่เก่าเลยกลับที่เก่ากลับที่เก่า
กลับมาเลยกลับมาเลย กลับมาเลยแม่เดินกลับมาเลยแม่กลับมาเลยแล้วมาหยุดแค่ตรงนี้หยุดที่เดิมหยุดที่เดิม
ดึงมาเลย หยุดยืนที่เดิมให้เขาอยู่อย่างเดิม
หยุดที่เดิมด้านซ้ายมือที่เดิมแค่นั้นเองครับ
อยู่เฉย
เฉยๆใช่หยุดแล้วแม่เวลาเขาดึงปุ๊บแม่ให้อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายให้เขาอยู่ซ้าย
อยู่เฉย ให้อยู่ซ้ายพี่ปิ๊กต้องดึงให้เขาอยู่ซ้าย
อย่าให้เขาเลือกว่าเขาสามารถอยู่ข้างหลังแม่ได้แม่ดึงมาเลย
ดึงแรงๆพี่ปิ๊กไม่เจ็บไม่เจ็บ
ดึงเลยแม่ดึงเลยดึงสายไม่เจ็บอยู่แล้วครับแม่แม่ดึงเลย
ปิ๊กดึงแรงๆ
ดึงต้องนิดนึงนะครับเนี่ยเขาเกาะคือการข่มกัดเลียทับพิงคือการข่ม
เกาะขา เดี๋ยวกอดขาแน่เลย
เกาะขาแม่ดึงออกได้ไหม
ไม่ปล่อยเลย
ไหวไหม
โอ้ไม่ปล่อยเลย
อัน นี้ขนาดน้ำหนักตัวน้อยๆนะ
โอเค
เห็นไหมนี่คือการข่มนะ แต่เราถ้าแม่มองอะแม่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอ้อนหรือเปล่ามันไม่ได้อ้อนนะมันแค่ข่มแล้วพี่หย่อนสายนิดนึง เท้าโดนพี่ ครับอีกอย่าให้ตัวเขาโดนตัวพี่ถูกดูหู ดูการมอง ถ้าสมมติเมื่อกี้พี่เดิน แล้วมันเกลียดพี่ไม่ชอบพี่มันจะไม่มองมันจะต้องหลบตาอย่างนี้ ภาษาร่างกายน้องหมาจะไม่หลอกกัน คือน้องหมามันจะมี instinct ที่ลืมตัวพี่มันจะไม่คิดซับซ้อนถ้ามันชอบคือชอบมันเกลียดคือเกลียด
นี่มันดิ้นใหญ่เลยอ่ะ
เพราะว่าพี่ไม่เคยบังคับนี่นะพี่ตามใจมันตลอดเลยแล้วก็ที่ผมทำให้ดูว่าผมกระบอกปากปุ๊บมันมีอากาศเงี้ยจริงๆมันใจกล้านะแต่บุคลิกมันนิ่งแค่นั้นเอง ขอแบบ smooth เพราะว่า smooth คืออย่าไปชะงักข้างหลังก็คือเดินถึงตรงกำแพงปุ๊บก็กลับมาเลยกลับมาเลยที่ผมบอกพี่ไปครับว่าวันหนึ่งเราทำแค่1
เดินแล้วกลับเลย
นาทีหรือ30 วิอ่ะก็คือสมมติพี่ตั้งหลักนี้ได้ปุ๊บพี่เดินปุ๊บกลับมาปุ๊บมาอยู่ท่านี้แล้วพี่ก็นับแค่1 2 3เรียกชื่อไทเกอร์แล้วพอแล้วจบแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวระหว่างวันนะครับเวลาไทเกอร์เขาซนเขาเก็บอะไรกินตามพื้นเขาเอาฟันมาใช้กับพี่ครับพี่จับสายจูงเนี้ยแล้วพี่เดินหนึ่งครั้ง แล้วก็ถอดออกกันมันเป็นการสอนเขาว่าถ้าละเมิดใช้ฟันดื้อไม่ฟังไทเกอร์จะกระโดดเข้าระบบ และเป็นโอกาสทองที่เราจะแสดงตัวกันว่าไทเกอร์เธออ่อนแอกว่าฉันนะ แล้วคราวนี้ไทเกอร์จะมี choice A choice B ครับสมมติมันกัดต้นไม้โดนใส่สายกัดต้นไม้โดนใส่สายปุ๊บไทเกอร์จะเริ่มคิดถ้าฉันเดินแค่เฉียดล่ะ แล้วไม่ยุ่งกับต้นไม้อะเฮ้ยเป็น choice B ไม่โดนคราวนี้น้องหมาจะเลือกเองครับอ๋องั้นอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่ามันเดี๋ยวโดนฝึก จบเลยเคลียร์เลยทุกอย่างคือ smooth มากครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราใช้วิธีไล่ตีครับหมาบางตัวรู้สึกคุ้มเฮ้ยแม่ไม่มีใครยุ่งกับฉันเลยกัดต้นไม้ซะหน่อยเฮ้ยไล่ตีก็คุ้มว่ะไล่ตีก็วิ่งกันทั้งบ้านเลยสนุกถ้าอย่างนี้คือมันไม่สนุกคือมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำปุ๊
โดนคนเดียวโดนคนเดียว
บโดนทำปุ๊บโดนไม่เอาดีกว่า
มันโดนบังคับ
ใช่ใช่พี่อ่ะ
ก็จะทำอย่างนั้น
พี่ไม่ได้ใช้แรงเลยมันดิ้นเพราะมัน acting มันดิ้นเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่อยากโดนบังคับผมก็ยังพูดอีกทีนึงนะว่าแต่บังคับมารอบสองเนี่ยหูมันรู้ตลอดเวลาต่างกับที่นอนตรงนั้นหูเป็นอย่างนี้ confident โอเคไหมครับพี่ พี่ลองเลยครับไปเลย
เดี๋ยวให้อยู่
เอาให้อยู่รอบเดียวจบเลยแล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้พักเลยเบรกเลย
ไปกลับบ้านมา พาเดินไปให้สุดตรงนี้แล้วถึงกลับมาเลย
ไปเลยเขาดิ้นอะไรไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจพี่เอาให้จบ
เดินมาเลย
เอาให้จบ เอาให้จบ ตอนนี้มันยังเด็กมันยังแรงแค่นี้นะเดี๋ยวถ้าเราไปฝึกตอนโตจะลำบากกว่านี้ครับเอาให้จบ
เดินมาเลยเดินมาเข้าที่ เดินมาเลยเดินมาที่
แล้วพี่หยุดปุ๊บซ้ายมือไม่ล้ำหน้าแล้วก็หย่อนถูกหย่อนเลย พี่ดึงให้อยู่ซ้าย ให้ตัวเขาอยู่ซ้ายมือพี่ครับไปซ้ายเท่านั้นซ้ายเท่านั้น
เข้ามา
ซ้ายเท่านั้นซ้ายเท่านั้นซ้ายเท่านั้นใช่แล้วก็หย่อนถูกขอให้อยู่ซ้ายแล้วก็หย่อนถูกถูกสวยครับ
เข้ามาตรงนี้ โอเค
โอเค แต่เสียงดิ้นตะกี้นี้ใช้ได้นะหมาข้างบ้านเห่าเลย แต่ว่าประชดประชันนะดูแต่สวยแต่สวยแต่สวยบอกผมบอกว่าสวย เนี่ยมอง eye contact เครียด สมมติพูดตอนเย็นพี่ทำได้อย่างนี้นะพี่นับ1 2 3
แล้วก็เดิน
ไปไปไปเรียกชื่อไทเกอร์แล้วก็ชมเก่งมากแล้วพี่ก็พาเข้ารั้วได้เลยครับพี่ลองดู
ไทเกอร์เก่งมากครับไทเกอร์เก่งมากครับ
ไทเกอร์ ครับแล้วพี่ก็พาเข้ารั้วแล้วก็ไปปล่อยได้กินน้ำได้เลยครับ เห็นนะพอฝึกทีปุ๊บมองติดเลย เห็นนะ แม่ไม่ใช่ nobody นะแม่เป็น someone สำหรับเขาเลยเห็นไหมแม่ลองทดสอบอีกทีครับแม่เดินไปที่โต๊ะอีกทีครับดูเขามองติดไหม เห็นไหม ความใส่ใจคนละเรื่องเลยครับฝึกทีเดียว
เพื่อไปจับตัวเอง
แล้วแม่เดินกลับมาแล้วแม่ดูว่ามันมองไหมตอนยังไม่ฝึกนี่ไม่มองเลยนะนอนสบายเลยเห็นไหมแล้วเขามองยกหน้าด้วยเห็นไหม นี่แหละครับแม่เป็นจ่าฝูงไปแล้ว ใครทำใครได้นะคุณแม่